สวัสดีครับ กับผมนายนครินทร์ พรหมเชษฐา นักศึกษาจากแผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยสารพัดช่างน่าน
กระผมนายวชิระศรีโน นักศึกษาแผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยสารพัดช่างน่าน จะมานำเสนอผลงานสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พัสดุปลอดโควิด ประเภทที่ ห้า สิ่งประดิษฐ์เพื่อประโยชน์ต่อสาธารณชน หลักการและเหตุผล จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัส ที่ทำให้การใช้ชีวิตของผู้คนไม่เหมือนเดิม การระบาดของโรคดังกล่าวทำให้วิธีใช้ชีวิตของผู้คนเปลี่ยนไป การซื้อขายสินค้าอุปโภคบริโภค เริ่มหันมาให้ความสำคัญกับการค้าขายออนไลน์มากขึ้น ทำให้เกิดการรับส่งพัสดุของผู้ซื้อและผู้ขายเกิดขึ้น อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการสัมผัสเชื้อโรค ที่อาจติดมากับพัสดุดังกล่าว ซึ่งตอนรับพัสดุต้องมีการสัมผัส ผู้รับอาจลืมทำความสะอาดมือ แล้วจับสิ่งของต่างๆตามปกติ นี่จึงเป็นตัวอย่างที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดโดยไม่ได้ตั้งใจ จากงานวิจัยต่างๆ ได้มีการค้นพบว่ารังสี ยู วี ซี มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อสำหรับอากาศ พื้นผิววัตถุ และน้ำ สามารถช่วยลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ และมีการใช้อย่างแพร่หลายมานานมากกว่า สี่สิบ ปี แบคทีเรียและไวรัสหลายร้อยชนิดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา รวมถึงโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ต่างๆ ล้วนตอบสนองต่อการฆ่าเชื้อด้วยรังสี ยู วี ซี ในการทดสอบแหล่งกำเนิดแสง ยู วี ซี สามารถยับยั้งเชื้อไวรัสได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บนพื้นผิวที่ได้รับแสงเป็นเวลา หก วินาที ถือเป็นข้อบ่งชี้ที่ชัดเจนว่ารังสี ยู วี ซี มีส่วนสำคัญในการป้องกันและดูแลสุขภาพของประชาชน จากปัญหาที่กล่าวมาข้างต้น จึงมีแนวคิดในการทำสิ่งประดิษฐ์พัสดุปลอดโควิดประเภทที่ ห้า สิ่งประดิษฐ์เพื่อประโยชน์ต่อสาธารณชน เพื่อเป็นนวัตกรรมที่ช่วยในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรค และสามารถต่อยอดไปสู่สิ่งประดิษฐ์อื่น ๆ ที่ใช้รังสี ยู วี ในการฆ่าเชื้อโรค วัตถุประสงค์ในการจัดทำสิ่งประดิษฐ์ หนึ่ง เพื่อศึกษาออกแบบและสร้างพัสดุปลอดโควิด สอง เพื่อทดสอบการใช้งานพัสดุปลอดโควิด สาม เพื่อประเมินความเหมาะสมด้านการใช้งานพัสดุปลอดโควิด วิธีการใช้งาน หนึ่ง เสียบปลั๊กเครื่องพัสดุปลอดโควิดเข้ากับไฟบ้าน สอง เปิดสวิตช์ไฟที่ตัวเครื่องพัสดุปลอดโควิด สาม นำพัสดุที่ต้องการฆ่าเชื้อโรคใส่เข้าไปในตู้ สี่ ตั้งเวลาการทำงานประมาณ สิบห้า นาที ห้า ปิดประตูเครื่อง และตัวเครื่องจะทำงานโดยอัตโนมัติ โดยจะมีไฟสถานะแจ้งเตือนการทำงานเป็นไฟสีแดง พร้อมกับแสดงผลที่หน้าจอให้เห็นการทำงานภายในของตัวเครื่อง เมื่อทำงานครบกำหนดตามเวลาที่ตั้งไว้ ไฟสถานะสีแดงจะดับ และไฟสถานะสีเขียวจะติด หก จากนั้นสามารถนำพัสดุออกไปเปิดดูสิ่งของที่อยู่ภายในกล่อง ได้อย่างปลอดภัยจากเชื้อโรคและเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ
Hello, today we will present Anti COVID nineteen Kit. The objectives of this project are: first, to study, design and build an anti COVID nineteen kit. Second, to test the use of an anti COVID nineteen kit.
Three. To assess the suitability of the use of a anti COVID nineteen kit. First, plug in an anti COVID nineteen kit machine with the socket. Second, switch on an anti COVID nineteen kit machine. Three. Put the parcel uni infection into the cabinet. Four. Set a timer to keep the anti COVID nineteen kit machine running for as long as needed. Five. Close the cover. The machine will work automatically. The light is less show that the machine is working, and the light become green when it finishes. Six. Take an anti COVID nineteen kit out to check things. Caution. First, you should wear U V protection glass or sunglass to protect your eye. Do not look at U V C light with the naked eye. It can cause corneal inflammation, corneal abrasion, or drying eye. It can increase the risk of cataract, pterygium, and pinguecula. Second, close the door of the machine before turning it on and turn off the machine before taking things out of the machine. Do not let U V C light touch the skin because U V C can cause skin cancer. กระผมขอขอบคุณคณะผู้บริหาร ครูที่ปรึกษา และคณะกรรมการทุกท่าน กระผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ